ไปต่อกันที่จังหวัดสกลนครค่ะ จังหวัดสกลนครนะคะมีการเตรียมพร้อมหน่วยงานป้องกันไฟป่าค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ วางแนวทางร่วมกันกับทุกภาคส่วนค่ะ ควบคุมเข้มข้นรณรงค์งดการเผา สร้างการรับรู้แก่ประชาชนค่ะ แก้ปัญหาหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ค่ะ นายชูศักดิ์รู้ยิ่งค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายเตรียมการป้องกัน และแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 ที่สถานีควบคุมไฟป่าภูพานอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร และสถานีควบคุมไฟป่าภูพานทองอำเภอภูพาน จังหวัดสกลนคร ซึ่งทั้งสองแห่งค่ะเป็นหน่วยงานในสังกัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยมีหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสกลนคร ผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดสกลนคร นายอำเภอ หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าภูพาน หัวหน้าสถานีควบคุมไฟป่าภูพานทองค่ะ กำนันผู้ใหญ่บ้านและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนบุคลากรเจ้าหน้าที่สถานีควบคุมไฟป่าร่วมรับมอบนโยบายค่ะ
โดยสถานีควบคุมไฟป่าภูพานอำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ดำเนินการครอบคลุมพื้นที่บางส่วนของอำเภอเมืองสกลนคร อำเภอพรรณานิคม และอำเภอกุดบาก การปฏิบัติงานดับไฟป่าประจำปี 2567 ดำเนินการไปแล้วจำนวน 99 ครั้ง มีพื้นที่เผาไหม้รวม 2,173 ไร่ โดยในเดือนกุมภาพันธ์เกิดเหตุไฟป่าสูงที่สุดจำนวน 63 ครั้ง เกิดจุดฮอตสปอตหรือจุดควบคุมความร้อนถึง 127 จุด ทั้งนี้พื้นที่เผาไหม้โดยรวมนะครับในปีพ.ศ. 2567 ในเขตรับผิดชอบของสถานีควบคุมไฟป่าภูพานจำนวน 27,524.9 ไร่นะครับจากพื้นที่รับผิดชอบของสถานีจำนวน 26,055 ไร่ คิดเป็น 13.36% ของพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะส่วนสถานีควบคุมไฟป่าภูพานทองอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครค่ะพื้นที่รับผิดชอบอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติภูพานเนื้อที่ 188,474 ไร่ค่ะชุมชนรอบพื้นที่จำนวน 18 หมู่บ้านค่ะท้องที่ตำบลสร้างค้อและตำบลโคกภูค่ะอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครโดยสถานการณ์ไฟป่าปี 2566 ค่ะมีพื้นที่เผาไหม้จำนวน 24,867 ไร่ปี 2567 พื้นที่เผาไหม้ 21,517 ไร่ค่ะลดลง 13% สำหรับจุดฮอตสปอตปี 2566 นะคะ เกิด 61 จุดค่ะ ปี 2567 เกิด 100 คิดเป็น 64% ค่ะ โดยนายชูศักดิ์รู้ยิ่งค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครกล่าวว่ารัฐบาลค่ะได้กำหนดให้การขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละออง PM 2.5 เป็นวาระแห่งชาติค่ะ ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายต้องดำเนินการควบคุมอย่างเข้มข้น ประกอบกับช่วงนี้เข้าสู่หน้าแล้งนะคะ ที่เสี่ยงกับการเกิดไฟไหม้ป่าได้ง่าย ทั้งที่เกิดจากการเผาเพื่อหาของป่าหรือว่าเกิดจากธรรมชาติค่ะ จังหวัดสกลนครจึงได้เตรียมความพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งด้านอุปกรณ์และเจ้าหน้าที่เพื่อร่วมกันป้องกันแก้ปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่น PM 2.5 รณรงค์และสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกร งดการเผาพื้นที่การเกษตร ขอความร่วมมือประชาชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมเฝ้าระวังป้องกันไฟป่าค่ะ เตรียมความพร้อมทั้งกำลังคนอุปกรณ์และรถดับเพลิง เสริมกำลังพลในกรณีที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าไประงับเหตุไฟป่าได้ทัน โดยในปี 2568 นะคะ ต้องควบคุมลดจุดความร้อนให้ได้ตามเป้าหมายค่ะ โดยจะลดให้ได้มากกว่าปีที่ผ่านมา 25% ค่ะ